สวัสดีครับ วันนี้มาลุยตลาดทองคำกันเนาะช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายวันพฤหัสเนาะเดี๋ยวเรามาลุยตลาดทองคำนะครับ ใครนะครับใครที่เข้าตามเนาะ เข้าออเดอร์ตามที่โทนี่วิเคราะห์ไว้นะครับ ตอนนี้ได้กำไรเลยเนาะอ่า ใครที่เข้าตามได้กำไรแล้วนะครับนะเดี๋ยวมาดูว่า คนที่เข้าตามที่โทนี่วิเคราะห์ภาพไปให้นะครับ ตอนนี้เนาะตอนนี้จะได้กำไรนะครับกันยังไงเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดู ที่เราวิเคราะห์กันไว้เนาะ ช่วงเช้านะครับ นี่ช่วงเช้านะนะครับ ภาพที่เราวิเคราะห์กันไว้ช่วงเช้า นี่นะฮะ บอกแล้วว่า จริงๆแผนเนี้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแผนการเทรดตัวนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ ที่เรา เข้าออเดอร์นะครับ ใครที่เราเข้าออเดอร์ buy นะครับนี่ ราคาลงมานะ แผนที่เราวางไว้คือราคาลงมา test นะครับราคาลงมา test เนาะ ราคาได้ลงมา test แล้วแล้วก็มีการดันขึ้นไปแล้วนะครับใครที่ได้ออเดอร์จังหวะนี้เนาะ ใครที่ได้ออเดอร์จังหวะนี้นะครับทำกำไรไปแล้วนะนี่ ครับ นี่ใครที่มารอเข้าบริเวณแถวนี้เนาะ ทะลุนะครับเส้น trend line ขาลงนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะตรงนี้เป็นเป็นแค่เทรนย่อยนะครับเป็นเทรนขาลงย่อยเนาะหรือเราเรียกว่า minor trend นะครับไม่ใช่เทรนหลักนะ ราคาพร้อมที่จะทะลุอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเทรนหลักเขาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเทรนขาขึ้นก็ เขาทำแค่การสะสมราคานะครับเขาไม่ใช่เป็นเทรนขาลง เขาสะสมราคาได้เขาก็มีมีการเบรกเนาะเบรกเส้น trend line ขึ้นไปแล้วก็ลงกลับมาย่อที่นะครับเส้น trend line นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วราคาก็มีการดีดขึ้นไป เพราะฉะนั้นใครที่เข้าราคาโซนนี้นะครับตอนนี้ได้กำไรแล้วเนาะ อ่าได้กำไรแล้วนะแล้วก็ ตอนเช้าที่ส่งคลิป ที่ส่งภาพวิเคราะห์ไปให้นะครับนี่ราคาลงมานะครับตรงนี้ ราคาลงมาเล่นที่ตรงนี้นะครับ นี่ บริเวณนี้เนาะ ที่วางออเดอร์ไว้ให้นะครับใครที่เราเล่นหน้า buy เนาะ ที่โทนี่วางไว้ให้นะครับคือตรงนี้นะครับ นี่ ราคาย่อมาเนาะมา test นะครับแล้วก็ดีดขึ้นไปเนาะแบบนี้นะครับแผนที่เราวางไว้ให้นะ ตอนนี้ปัจจุบันนะครับกราฟ นี่ดีดขึ้นไปแล้วนะถ้าใครเก็บกำไรที่บริเวณใกล้เคียงเนาะบริเวณใกล้เคียงกับแนวต้านล่าสุดนะครับ บางคนบอกว่าแนวต้านล่าสุดอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับนี่บริเวณนี้นะครับ ใครที่เก็บกำไรบริเวณนี้นะครับตอนนี้ เก็บกำไรเข้ากระเป๋าไปแล้วเนาะอ่า บางคน take profit ไปแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะราคาลงมาเล่นที่กรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนี้นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนี้นะครับ ราคาก็ดีดขึ้นไปเนาะบางคนเก็บกำไรแล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังถืออยู่นะครับ ตอนนี้ราคามีการย่อตัวเนาะ สังเกตแท่งนี้นะครับ ราคามีการย่อตัวนะ ย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็ ทำพฤติกรรม รอ การกระชากขึ้นไปนะครับ นี่เขามีการย่อก่อน แล้วก็กระชาก และอาจจะดันขึ้นไปแบบนี้ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังถือ order buy อยู่เนาะยังถือต่อไปได้นะครับ ใครที่มี order buy อยู่ยังสามารถถือต่อไปได้เนาะ สำหรับใครที่นะครับพลาดจังหวะตรงนี้ไปนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ราคาดีนะนะครับ ราคาย่อตัวเนาะ ตอนนี้ถ้ามีจังหวะเทรดใน time frame เล็กนะครับ สามารถเข้าเทรดได้เนาะ สามารถเข้าเทรดได้นะครับ ยังไม่ถือว่าตกรถนะนะครับ ยังไม่ถือว่าตกรถนะ ยังสามารถเข้าเทรดได้อยู่เนาะ เป้า ที พี นะครับ ก็ ขึ้นไปนะครับ ราคายังขึ้นไปต่อได้เนาะ เพราะมองว่าตอนนี้เทรนเขาเป็นเทรนขาขึ้นเต็มตัวเลยเนาะ สร้าง high สูงขึ้นด้วยนะครับ สังเกตนะว่าราคาทำ high สูงขึ้นนะ ตรงนี้นะครับเป็น high ที่สูงขึ้นนะครับ นี่ high สูงขึ้นนะ นี่ high เก่านะครับ high เดิมนะครับ high ล่าสุดเนาะ นี่ทำ high สูงขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็มีการยก low เนาะ นี่เริ่มยก low ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ถ้าตรงนี้นะครับเป็น low เป็น low ใหม่จริงนะครับ ราคาจะต้องทำ high ก่อนเนาะ ถ้าตราบใดที่ราคานะครับ ยังไม่ทำ high เนาะ high ล่าสุดก็จะเป็น high นี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคา ขึ้นไปแล้วก็ทำ high ล่าสุดแบบนี้นะครับ สูงกว่า high ก่อนหน้าเนาะ แสดงว่าเทรนขาขึ้นตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เนาะ ค่อนข้างที่ที่จะสมบูรณ์นะครับนะ เพราะฉะนั้นใครที่ เข้าตามนะเข้าตามที่โทนี่วิเคราะห์ไปก็ดีใจด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้กำไรไปแล้วเนาะ ใครที่เก็บกำไรไปก็โอเคเลยเนาะ เราสามารถหาจังหวะเข้าใหม่ได้นะครับ ใครที่กำลังรอเข้าจังหวะอยู่ก็ หา จังหวะเล่นใน time frame เล็กก็ได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ได้ออเดอร์มาช่วงนี้แล้วเนาะ ก็ถือต่อไปนะครับ ถือต่อไปเนาะ ราคามีโอกาสที่จะทำ high ที่สูงขึ้นได้นะครับ เห็นแผนการเทรดทองคำก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สำหรับใครที่ รอแผนเทรดทองคำแบบนี้อยู่เนาะ โทนี่ก็จะมีให้ ช่วงสายๆนะครับ แล้วก็ในช่วงบ่ายเรามาอัดคลิปคุยกันแบบนี้นะครับ อ่า สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีเข้าหรือว่ายังหาโซนไม่เจอนะครับ ก็ ติดตามโทนี่ไว้ครับ แล้วก็ดูคลิปวิดีโอดูภาพนะครับ การวิเคราะห์เนาะ เราจะได้มีความรู้ใช้เทรดนะครับ แต่สำหรับใครที่นะครับอยากหาความรู้จริงจังนะครับในการเทรดทองคำเนาะ เทรดทองคำระยะสั้นสามารถเก็บได้รายวันนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจจาก หนึ่งพัน สู่หลักล้าน by Tony นะครับ เรามีคอร์สเรียนเนาะ คอร์สเทรดสั้นทองคำให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังมีความรู้ไม่พอนะครับ อ่า ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ